เจริญพร ท่านผู้มีจิตเมตตากรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆทท่าน วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย มีเวลาว่างจากภารกิจการงานต่างๆ จึงได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาเติมบุญเติมกุศล ที่เปรียบเป็นเหมือนน้ำมันของรถยนต์ ชีวิตของเราก็เป็นเหมือนรถยนต์ ที่กำลังเดินทางอยู่ เวลาน้ำมันหมด เราก็ต้องแวะเติมน้ำมันกัน ถ้าเราไม่เติมน้ำมัน แทนที่เราจะขับรถ เราก็ต้องเข็นรถ เข็นไปเพื่อให้ไปถึงสถานีบริการ ถึงจะเติมน้ำมันได้ การมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ถือว่า เป็นการมา แวะที่สถานีบริการ เพราะเวลาเป็นมนุษย์ก็จะเป็นเวลาที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศลได้ เวลาอื่น สัตว์ภพอื่นชาติอื่น ไม่ใช่เป็นที่ที่เราจะไปสร้างบุญสร้างกุศลได้ ภพอื่นๆนี้เป็นที่เราไปพบไปรับผล ผลบุญผลบาปกัน ถ้าเราไปเกิด ในโลกทิพย์ใน โลกของเทวดา ก็แสดงว่าเราไปรับผลบุญ ถ้าเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเป็นเปรต ไปตกนรก ก็แสดงว่าเราไปรับผลบาป คือเราไม่ทำบุญกันไม่เติมบุญเติมกุศลกัน ทำบาป พอรถวิ่งไปก็ ไม่มีน้ำมัน คนขับก็เลยต้องลงมาเข็นรถ เนี่ยการเข็นรถนี่มันก็เหมือนกับการไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเปรต ไปตกนรก ถ้าเราได้เติมบุญเติมกุศล รักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณี ไม่พูดปดไม่เสพสุรายาเมา ทำบุญใส่บาตร ทำบุญทอดกฐินผ้าป่า สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเจดีย์ สร้างกุฏิ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเช่นบิดามารดา ครูบาอาจารย์ มีความเคารพ ต่อผู้มีพระคุณ ไม่ล่วงเกินผู้มีพระคุณ ดูแลผู้มีพระคุณ รับใช้ผู้มีพระคุณ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเติมบุญเติมกุศล พอตายไป รถก็จะมีน้ำมันคือใจ จะมีน้ำมันขับขึ้นสู่สวรรค์ได้ แล้วถ้าภพใดชาติใดได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในช่วงที่มีพระพุทธศาสนา ก็เหมือนได้เจอสถานีบริการที่มีแผนที่บอกทาง ถ้าเราไปที่สถานีบริการที่ไม่มีแผนที่ เวลาเราหลงทาง เราก็จะไม่รู้ทิศทางที่เราควรจะไป ว่าควรจะไปในทิศทางใด แต่ถ้าเราเวลาหลงทางแล้วเราไปพบกับสถานีบริการที่มีแผนที่แจก เราก็รับแผนที่มาแล้วก็เปิดแผนที่ดู เราก็จะได้รู้ว่าทางที่เราจะต้องไปนั้นไปทิศทางใดอย่างไร พระพุทธศาสนานี้เป็นเหมือนแผนที่ และนานๆสักครั้งหนึ่งที่เราจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วได้มาพบกับพระพุทธศาสนา ได้พบกับแผนที่ที่จะบอกทางให้เราไปสู่บ้านที่แท้จริงของเรา ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอบ้านที่แท้จริง เจอแต่บ้านชั่วคราว คือภพชาติต่างๆ สถานีบริการก็เป็นเพียงที่มาจอดแวะมาเติมน้ำมัน มาดูแผนที่เท่านั้นเอง อย่างชาตินี้เราก็มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา ก็เหมือนกับเราแวะจอดเติมน้ำมันที่สถานีบริการ แล้วก็เปิดแผนที่ดู ดูว่าเรากำลังเดินทางไปในทิศทางใด ถ้าไปเดินทางไปในทางที่ผิด เราจะได้กลับรถได้ ไม่เดินไปทางนั้น ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเรามีแผนที่แล้วเราเติมน้ำมันให้เต็มถัง เดี๋ยวเราก็ขับรถถึงบ้านได้ ทุกวันนี้เราขับรถไม่ถึงบ้านกัน เพราะหนึ่งเราเติมน้ำมันไม่ไม่เต็มถัง สองเราไม่มีแผนที่ เรานานๆจะทำมาทำบุญสักครั้งหนึ่ง เช่นญาติโยมส่วนใหญ่ก็จะมากันอย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง บางท่านก็เติมมากหน่อยมาเจ็ดวันเลยมาทุกวันเลย ถ้ามาทุกวันเติมทุกวันน้ำมันก็ย่อมจะได้มากกว่าผู้ที่มาเติมอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง แล้วยิ่งผู้ที่มาอยู่วัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาบวชมาปฏิบัติธรรมได้ ก็จะมีน้ำมันเต็มถัง เติมเติมเต็มถังจนล้นถัง แล้วถ้ามีพระพุทธศาสนาเป็นแผนที่บอกทาง ก็จะสามารถเดินทางไปถึงบ้านได้ ภายในระยะอันใกล้และรวดเร็ว เติมน้ำมันเพียงถังเดียวก็ไปถึงได้ เพราะมีแผนที่ไม่หลงทาง ถ้าไม่มีแผนที่ต่อให้เติมน้ำมันเต็มถัง กลับไปก็จะไปไม่ถึงจุดหมาย ปลายทาง เพราะไม่รู้ว่าทางที่จะไปนั้นอยู่ที่ใดไปอย่างไร ขับไปอย่างไรก็เหมือนคนตาบอดขับรถ จะไม่รู้ว่าทางที่ควรจะไปนั้น อยู่ที่ไหน แต่ถ้ามีแผนที่ก็เหมือนกับคนตาดี คนตาดีพอรู้จักทางว่าจะต้องไปทางไหน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไป ขับไปเดี๋ยวเดียวก็ไปถึงบ้านแล้ว อย่างคนที่ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา ในสมัยพระพุทธกาลได้พบกับพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพียงครั้งเดียว เขาก็ไปถึงพระนิพพานได้เลย เพราะเขามีน้ำมันอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีแผนที่บอกทาง พอเจอแผนที่เจอคนรู้ทาง บอกทางว่าไปทางนี้สิ อย่าไปทางนั้น พอบอกเท่านั้นเขาก็ตามไปเลย เดินทางไปเลย ไปแป๊บเดียวก็ถึง เนี่ยสมัยพระพุทธกาลมีผู้บรรลุมรรคผลนิพพานกันเป็นจำนวนมาก เพราะมีแผนที่มีผู้นำทาง แล้วมีน้ำมัน น้ำมันคืออะไร คือศรัทธา ความเชื่อ วิริยะความอุตสาหะ ภาคเพียร สติคือการระลึกรู้อยู่ในปัจจุบัน สมาธิคือความสงบ ความสุขใจ ปัญญาคือความฉลาด สามารถดูแผนที่แล้วเข้าใจว่าแผนที่ บอกทางอย่างไร คนบางคนแม้มีให้แผนที่ดูก็ดูไม่เป็น เพราะไม่มีปัญญา มีแผนที่ก็เหมือนกับไม่มีแผนที่ คนบางคนฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยครั้งแล้ว ฟังแล้วก็เหมือนกับเข้าหูซ้ายออกหูขวา ไม่เข้าไปในใจ ไม่เกิดความเข้าใจ ที่จะนำพาให้ไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องได้ ไม่ได้นำพาไปสู่สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโน ยายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะไม่เข้าใจแผนที่ ดูแล้วก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติดีเป็นอย่างไร ปฏิบัติตรงเป็นอย่างไร ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นเป็นอย่างไร ปฏิบัติด้วยความถูกต้องเป็นอย่างไร ก็จะไม่ได้รับประโยชน์ถึงแม้มีแผนที่ก็ดูไม่เป็นดูไม่ออกว่าทิศเหนือทิศใต้อยู่ทางไหนทิศตะวันออกทิศตะวันตกอยู่ทางไหน ขับรถไปก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าตอนนี้ตนกำลังอยู่ที่ใดตรงไหน มีแผนที่ก็ไม่รู้ว่าดูอย่างไร นี่คือลักษณะของผู้ที่ขาดปัญญา มีฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าฟังมามากมาน้อยก็ไม่สามารถที่จะนำเอาไปปฏิบัติได้ หรือฟังแล้วเข้าใจแต่ไม่มี ความ วิริยะอุตสาหะความภาคเพียร ก็จะไม่สามารถปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน เพราะขี้เกียจบอกให้นั่งสมาธิก็ไม่นั่งบอกให้ ไหว้พระสวดมนต์ก็ไม่สวด บอกให้รักษาศีลก็ไม่รักษาศีล บอกให้ทำบุญทำทานให้มากๆก็ทำเพียงเล็กๆน้อยๆถ้าทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับไม่ได้ทำตามแผนที่ ไม่ได้เดินตามแผนที่ มีแผนที่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เนี่ยชาวพุทธเราส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้กัน มีพระพุทธศาสนามีผู้นำทางมีแผนที่บอกทาง แต่กลับไม่ทำตามแผนที่กัน ทำก็พอหอมปากหอมคอ ทำทานก็ พอ ให้ได้คำว่าได้ทำทานแต่ยังไม่ได้ทำลึกซึ้งไปถึง ถึงใจ ผู้ที่ลึกซึ้งถึงใจเห็นโทษของการมีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง เพราะเป็นเหมือนกับสมอเรือ เรือถ้าจะออกเดินทางไปได้ ถ้าไม่ถอนสมอเรือเรือจะวิ่งไปไม่ได้ ฉันใดผู้ที่จะไปเดินทางไปสู่พระนิพพาน ไปสู่บ้านที่แท้จริงของตน ถ้าไม่ยอมสละทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ไม่ยอมสละครอบครัว ไม่ยอมสละสามีภรรยาบุตรธิดา ก็จะไม่สามารถออกเดินทางได้ เหมือนกับเรือที่ไม่ยอมถอนสมอ ผู้ที่ต้องการที่จะไป สู่พระนิพพานต้องกล้าที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นเหมือนกับสมอเรือนี่เอง ที่จะดึงเรือไว้ไม่ให้เรือวิ่งออกไปสู่ ทะเลแล้วไปสู่จุดหมายปลายทางที่ต้องการจะไปได้ นี่แหละคือ พุทธศาสนิกชนของเราส่วนใหญ่ จะเป็นอย่างนี้กัน สู้ชาวต่างประเทศที่เขา ไม่ได้เกิดในเมืองพุทธไม่ได้ เขายังอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาอยู่วัดมาศึกษามาปฏิบัติธรรม สละข้าวของเงินทอง สละความสุข ของการอยู่ ของเขาที่เจริญก้าวหน้ากว่าพวกเรา เขามีความสุขทางร่างกาย เขามีปัจจัยสี่ สมบูรณ์ มีปัจจัยสี่ที่ หรูหราก้าวหน้า แต่เขากลับ ไม่เห็นว่า เป็นที่พึ่งของเขาได้ ไม่สามารถพาเขาไปสู่บ้านที่เขาต้องไปได้ พอเขาได้เห็นแผนที่ได้อ่านหนังสือของพระพุทธศาสนา ได้ไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ปฏิบัติธรรม เขาก็เกิด ปิติเกิดความศรัทธา เพราะเวลาปฏิบัติเขาได้สัมผัสกับความสงบ เขาได้ความสุขจากการปฏิบัติ จึงทำให้เขาอยากจะปฏิบัติมากๆ แต่ที่ประเทศเขาไม่มีวัดที่จะ เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม เขาจึงต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาสู่ประเทศไทย แล้วไปอยู่ตามวัดป่าวัดเขาที่ทุรกันดาร ที่อดอยากขาดแคลนในด้านปัจจัยสี่ แต่เขากลับไม่หวั่นไหว เขาไม่สะทกสะท้าน เพราะใจเขา มีความแน่วแน่ต่อ การปฏิบัติเพื่อความสงบของใจ ที่เขาได้สัมผัส และเห็นคุณค่าว่ามีคุณค่ายิ่งกว่าอยู่แบบเศรษฐีมหาเศรษฐี ต่อให้มีบ้าน ราคาเป็นร้อยล้านพันล้าน มีบริษัทมีบริวาร มีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆ เต็มไปหมด แต่ของเหล่านี้ไม่สามารถให้ความสุข แบบที่เขาได้รับจากการทำใจให้สงบได้ เขาจึงกล้าที่จะสละความสุขเหล่านั้น แล้วยอมมาอยู่แบบขอทาน อยู่แบบทุรกันดาร อยู่ในป่าที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก เช่นไฟฟ้าน้ำประปา แต่ของเหล่านี้กลับไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขา เพราะเขา เห็นว่าของเหล่านี้ไม่สามารถทำใจของเขาให้สงบได้ สิ่งที่จะทำใจให้สงบได้ ก็คือสถานที่สงบสงัดวิเวก ห่างไกลจากแสงสีเสียง ห่างใจจากเรื่องราวต่างๆ เพราะ แสงสีเสียงและเรื่องราวต่างๆ บุคคลต่างๆนี่แหละ เป็นตัวที่ทำให้ใจวุ่นวาย ทำใจให้สงบไม่ได้ จึงต้องไปอยู่คนเดียวอยู่ในป่า อย่างพระพุทธเจ้าท่านก็ทำอย่างนี้มา ท่านก็เคยอยู่ในวัง มีเครื่องใช้ไม้สอย มีปัจจัยแบบละเอียดพิสดารหรูหราของพระราชามหากษัตริย์ แต่ท่านกลับไม่อยู่ เพราะท่านไม่สามารถทำใจให้สงบได้ ไม่สามารถพบกับความสุขที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ได้ จึงต้องเสด็จออกจากพระราชวัง สละราชสมบัติ แล้วก็ไปบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขา นี่แหละเป็นทางเดินของนักปราชญ์ เป็นทางเดินของผู้ฉลาด ผู้รู้คุณรู้โทษ รู้โทษของการติดอยู่กับ ลาภยศสรรเสริญ อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ รู้คุณของการไปปลีกวิเวก ไปอยู่ในป่าในเขา ไปบำเพ็ญศีล ไปเจริญจิตตภาวนา เพราะเป็นวิธีที่จะนำมาซึ่งความสงบ นำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถมอบให้กับใจได้ นี่แหละคือทานที่พระเจ้าสอนให้ทำกัน จริงอยู่ตอนเริ่มต้นเราก็ทำจากเล็กไปก่อน จากเล็ก ตอนต้นเรามีศรัทธาเท่าไหร่เราก็ทำไป แต่เราควรจะตั้งเป้าหมายว่าเราต้องทำแบบพระพุทธเจ้าให้ได้ เราต้องสละทุกอย่างให้ได้ ถ้าเราอยากจะไปถึงบ้านที่แท้จริงของเรา ตอนนี้เราเหมือนกับซ้อมทำการบ้านไปก่อน เตรียมตัวไว้ก่อน ฝึกให้ทานไปก่อน ฝึกรักษาศีลไปก่อน ฝึกภาวนานั่งสมาธิไปก่อน ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ พอเราได้รับผลจากการนั่งสมาธิใจสงบ เราจะเห็นคุณค่าของผลที่เราได้รับ ก็จะทำให้เรามีศรัทธาที่จะทำเพิ่มมากขึ้น เคยทำทานครั้งละร้อยละสิบ ก็จะเพิ่มเป็นร้อยละยี่สิบ ร้อยละสามสิบ ขึ้นไปตามลำดับ เคยรักษาศีลแบบขาดขาดเกินเกิน ก็จะรักษาให้บริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอ แล้วมีศีลน้อยก็เพิ่มศีลให้มากขึ้น จากศีลห้าก็เพิ่มไปศีลแปด แล้วก็ปฏิบัตินั่งสมาธิให้มากขึ้น ตอนต้นอาจจะนั่งวันละครึ่งชั่วโมงก็เพิ่มเป็นชั่วโมง เพิ่มเป็นสองชั่วโมง สามชั่วโมง วันหยุดก็ไปอยู่วัด ไปถือศีลแปด ไปจำศีล เพื่อจะได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ ถ้าทำอย่างนี้แล้วผลก็จะปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆจน จะทำให้มีกำลังที่จะกล้าสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่มีอยู่นี้ ไม่สามารถให้ความสุขเหมือนกับการได้ปฏิบัติ จนทำใจให้สงบได้ ก็อยากจะให้ใจสงบไปนานๆสงบมากๆก็จำเป็นจะต้องปลีกวิเวกไปอยู่ที่สงบสงัด ไปบำเพ็ญอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นจนหลับ นี่แหละเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติ ของทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าจะไปสู่พระนิพพานไปสู่การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จะต้องปฏิบัติแบบนี้กันทั้งนั้น ผู้ที่หลุดพ้นนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นผู้ที่สละทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองทั้งนั้น น้อยคนที่จะ บรรลุได้ ทั้งๆที่ยังมีทรัพย์สมบัติอยู่ด้วย บุคคลที่บรรลุได้ก็เป็นบุคคลที่ใกล้จะตายแล้ว อย่างพ่อของพระพุทธเจ้า บรรลุได้ก็เพราะว่ารู้ว่าจะต้องตาย รู้ว่าจะต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างไป แล้วมีพระพุทธเจ้ามาคอยสอนบอกให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจให้สงบ ท่านจึงบรรลุได้ แต่นอกนั้นแล้วต้องสละบ้านสละเรือน สละชีวิตของฆราวาสผู้ครองเรือน สละทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองต่างๆแล้วก็ออกบวชกัน บวชแล้วก็ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ ก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานกัน ภายในภพนี้ชาตินี้ อย่างที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าไม่เกินเจ็ดปี ผู้ใดปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอนอย่างเต็มที่เต็มร้อย จะไม่ จะไม่เกินเจ็ดปีบางวันบางคนเก่งเร็วก็เจ็ดเดือน บางคนก็เจ็ดวัน บางคนเพียงฟังธรรมเพียงครั้งเดียว ก็บรรลุได้เลย นี่แหละคือ สิ่งที่เราไม่ได้พุ่งเป้าไปกัน เรามายังมาหวงกับลาภยศสรรเสริญ หวงกับทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง หวงสามีภรรยาหวงบุตรธิดากัน ทั้งๆทที่ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องจากกัน มีใครอยู่ด้วยกันไปตลอดบ้าง เดี๋ยวไม่ช้าก็เร็วก็ต้องไปร้องไห้ที่วัดกัน เพราะถึงเวลาที่จะต้องจากกัน ที่พวกเรายังหวงกันอยู่ก็เพราะเราไม่คิดถึงวันนั้นกัน เราไม่เจริญมรณานุสติกัน ไม่คิดว่าเราจะต้องพลัดพรากจากกัน ไม่คิดว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารักเราหวงนี้ ต่อไปเราก็จะต้องจากเขาไป ทำไมเราไม่เตรียมตัวจากเสียตั้งแต่บัดนี้ จากในขณะที่เราพร้อมนี่จะไม่ทุกข์ ถ้าเราพร้อมที่จะจาก เรายินดีที่จะจาก เราจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ยินดี เราไม่พร้อม เรารักเราหวง เวลาจากกันนี้จะทุกข์ทรมานมาก อย่างวันนี้ญาติโยมก็มาซ้อมวิธีพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติเงินทอง วันนี้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ก็เอาไปซื้อกับข้าวกับปลาอาหารเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ แล้วก็เอามาถวายพระ เวลาเราพร้อมที่จะให้นี่เราไม่ทุกข์ แทนที่จะทุกข์เรากลับสุข มีความสุขใจ เวลาเราทำบุญมีความสุขใจ เพราะอะไร เพราะเรายินดีที่จะเสียเงินทองก้อนนี้ไป แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้คิดว่าวันนี้จะมาวัด แล้วถูกขโมยเงินก้อนนี้ไป แทนที่เราจะมีความสุข เรากลับจะเสียใจทุกข์ใจขึ้นมา แต่ถ้าเราคิดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าวันนี้จะมาทำบุญ แล้วพอดีเงินก้อนนี้หายไป หล่นไปตกหายไป แทนที่เราจะเสียใจเราก็คิดว่าได้ทำบุญแล้ว ไม่ต้องมาวัดก็ได้ เราเสียเงินก้อนนี้ไป เราไม่ยึดไม่ติด เพราะเราไงเราก็พร้อมที่จะเสียเงินก้อนนี้อยู่แล้ว ถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็จะไม่ทุกข์ เราก็จะได้บุญ นี่แหละคือการกระทำต่างๆที่พระเจ้าสอนให้เรากระทำนี้ เพื่อให้เราปล่อย ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราหลงยึดติดอยู่ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เพราะความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง เขาเป็นของเราเพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องจากเราไป หรือไม่เช่นนั้นเราก็ต้องจากเขาไป ไม่มีใครห้ามได้ ชีวิตของเรานี้เป็นของชั่วคราว ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองต่างๆ บุคคลต่างๆ ที่เรามีเป็นของเรานี้เป็นของเราเพียงชั่วคราว เดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไป ถ้าเราเตรียมตัวเตรียมใจรู้จักวิธีปล่อยวาง เวลาไปเราจะไม่ทุกข์เลย วิธีปล่อยวางก็มีสามขั้นอย่างที่พระเจ้าสอนขั้นแรกก็ให้ปล่อยของสิ่งของต่างๆ บุคคลต่างๆ ขั้นที่สองก็ให้ปล่อยการกระทำที่ไม่ดีที่เป็นพิษเป็นภัยกับจิตใจ คือการไม่ทำบาป แล้วขั้นที่สามก็ให้ปล่อยความคิดให้หยุดความคิด เพราะความคิดนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เรายึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาเราคิดถึงคนนั้นคนนี้เราก็อดที่จะคิดถึงเขาไม่ได้ อดที่อยากจะอยู่กับเขาไม่ได้ พอไม่ได้อยู่กับเขาก็จะเกิดความทุกข์ใจขึ้นมา แต่ถ้าเราหยุดความคิดถึงเขาได้ไม่คิดถึงเขาเลย เราก็จะไม่มีความรู้สึกทุกข์ใจเลย เวลาเราจากเขาไปเขาจากเราไป เราก็จะรู้สึกเฉยเฉยไม่เดือดร้อน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมาทำกัน ทำทานเพื่อสละปล่อยวางเข้าของเงินทองต่างๆ รักษาศีลเพื่อปล่อยวางการกระทำที่เป็นพิษเป็นภัยกับจิตใจ ที่ทำให้ใจทุกข์วุ่นวายใจ แล้วก็ปล่อยวางความคิดหยุดความคิดด้วยการฝึกเจริญสติ บริกรรมพุทโธพุทโธคิดอยู่กับพุทโธไปอย่างเดียว อย่าไปคิดถึงคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะคิดแล้วจะเกิดความอยากขึ้นมา อยากจะอยู่ใกล้เขาอยากจะให้เขาอยู่กับเรา พอไม่ได้อยู่กับเขาก็จะเกิดความทุกข์ใจขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้อยู่กับเขาก็ไม่เดือดร้อน เวลาใจสงบใจไม่คิดปรุงแต่งนี้ใจจะเย็นจะสบาย เวลาที่จะต้องทิ้งร่างกายนี้ไปก็จะไม่ทุกข์ เพราะจะไม่คิดถึงร่างกายไม่คิดถึงความเจ็บของร่างกาย ร่างกายจะเจ็บก็ปล่อยมันเจ็บไปร่างกายจะตายก็ปล่อยมันตายไป ใจอยู่กับพุทโธใจอยู่กับความว่างอยู่กับการไม่คิดอะไร อันนี้แหละเป็นการ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีความสุขอย่างมีความสบาย ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน ถ้าทำใจไม่ได้ควบคุมความคิดไม่ได้ใจจะคิดพอคิดแล้วก็จะอดที่จะอยากไม่ได้ อยากไม่ตายอยากไม่เจ็บไม่ได้ เวลาเจ็บก็อยากจะให้หายเวลาจะตายก็อยากจะให้อยู่ต่อไป พอเกิดความอยากเหล่านี้ขึ้นมาก็เกิดความทรมานใจขึ้นมา ดังนั้นขอให้พวกเราจงมาหัดปล่อยวางกัน มาหัด ละทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องทิ้งไปในวันข้างหน้า ถ้าเราพร้อมถ้าเรารู้จักวิธีปล่อย รู้จักวิธีทิ้ง เราจะปล่อยอย่างมีความสุขใจเหมือนวันนี้ญาติโยมก็มาปล่อยเงินก้อนหนึ่ง มาทิ้งเงินก้อนหนึ่ง โดยไม่มีความรู้สึกเสียอกเสียใจเสียดายแต่อย่างไร เพราะยินดีที่จะทิ้งยินดีที่จะปล่อย เพราะรู้ว่าต่อไปก็ต้องปล่อยมันอยู่ดี เพียงแต่ว่ายังทำไม่มากเท่านั้นเองยังปล่อยไม่มาก ต่อไปต้องเพิ่มข้อสอบให้มันยากขึ้นให้มันหนักขึ้น วันนี้เราทำเท่านี้พรุ่งนี้เราทำสองเท่า ต่อไปเราทำสามเท่าเพิ่มไปเรื่อยๆท้าทายดูว่าใจของเราจะปล่อยได้หรือไม่ ถ้าปล่อยได้เราจะมีความสุข ดังนั้นขอให้พวกเราจง ตั้งศรัทธาที่แน่วแน่ต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเป็นคำสอนอันเดียวเท่านั้นที่จะพาให้เราได้หลุดพ้นจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้ เป็นคำสอนอันเดียวเท่านั้นที่จะพาให้เราไปสู่บ้านที่ถาวรของเรา ไปสู่ความสุขที่ถาวรต่อไป การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ